โอเคครับผมก็สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube KTCGAMER มีจุดนะครับผมในคลิปนี้ก็จะมารีวิวกิจกรรมใหม่อัปเดตต่างๆของเกม Garena Free Fire ทุกคนได้รับชมและรับฟังพร้อมกันเลยนะครับแม่หลังจากที่ห่างหายไปกันเกือบหนึ่งวันสองวันเต็มๆนะครับผมก็ไปซุ่มซ้อมหาอัปเดตอะไรที่มันน่าสนใจ สนใจมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับผมก็เอาละนะครับผมเรามาดูอัปเดตในหัวข้อวันนี้ดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมและก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าในคลิปนี้นะครับผมมีตู้โกรอยัลและก็โทเค็น เอฟ เอฟ หรือว่าโทเค็น FreeFire นะครับผมนะมาบอกต่อเพื่อนๆทุกคนด้วยว่าอัปเดตตู้โกรอยัลแล้วก็อัปเดตของที่อยู่ในตู้โฟ อะไรอะ FreeFire โทเค็น เอฟ เอฟ นะครับเป็นโทเค็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมซึ่งเป็นโทเค็นไอ้เจ้าตัวตัวแดงๆอะทุกคนเออเวลาใครสุ่มได้ของซ้ำใช่ไหมมันจะได้ตัวแดงมาใช่ครับผมนะแน่นอนครับในคลิปนี้ก็จะมารีวิวในจุดจุดนั้นด้วยนะครับหรือว่าในส่วนของโทเค็น เอฟ เอฟ หรือว่าโทเค็น FreeFire นั่นเองนะครับที่เป็นบัตรสีแดงๆนะเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้หรือว่าอยากรู้อยากรับชมอยากให้ผมหาอัปเดตอะไรคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้ครับอัปเดตไหนที่น่าสนใจหรือว่าหัวข้อไหนที่น่าสนใจเราเจอกันแน่นอนในคลิปหน้านะครับผมเอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันดีกว่าครับ
ไม่เป็นไรเข้าใจดี ให้เธอให้เขารักกันให้ตายไปเลย
ร้านค้าโมโคแฟนตาซีนะครับผมตัวนี้เนี่ยเข้ามาแล้วนะในวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับจนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลานะครับกิจกรรมต่อมานะครับผมเป็นเปิดขายสัตว์เลี้ยงปรมาจารย์ทิกและก็ skin นะฮะ แล้วก็สำหรับ skin คาตานะแล้วก็ท่าทางนะครับที่จะมาในร้านค้าโมโคนะ ก็จะเป็นสองตัวนี้แหละนะครับ ถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะ เอาละนะครับผมอัปเดตต่อมานะครับก็จะเป็นแฟชั่น Evolution ครับทุกคนครับในส่วนของแฟชั่น Evolution ตัวนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดตามที่เซิร์ฟไทยนะเขาประกาศก็คือเหลืออีกประมาณ เก้า วัน แปด วันนะครับเกี่ยวกับแฟชั่น Evolution นะแล้วก็ในการอัปเดตตู้ Evo ต่อไปนะครับผมตอนนี้เนี่ยโมเดลแฟชั่นของตู้ Evo มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็คือชุดนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าชุดนี้เนี่ยอาจจะใส่ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเลยนะครับผมนะก็รู้สึกว่าช่วงหลังๆนี้นะครับผม Free Fire เนี่ยไม่ค่อยอัปเดตแฟชั่น Evo ที่เป็นของผู้หญิงเลยนะก็คือแบบ แฟชั่น Evo ที่เข้ามาเข้ามาอะไรเงี้ยก็มันจะเป็นแฟชั่น Evo ที่ใส่ได้ทั้งสองชุดเลยนะครับหรือว่าทั้งสองตัวละครเลยนะไม่ว่าจะเป็นชายและหญิงนะซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับผมจะได้ไม่ต้องแลกทั้งชุดผู้ชายแล้วก็แลกทั้งชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีอยู่นะครับผมสำหรับแฟชั่น Evo นะก็สำหรับใครอยากจะสุ่มนะครับผมนะเข้ามาแน่นอนนะครับในอีก แปดถึงเก้า วันข้างหน้านะครับผมแล้วก็อัปเดตต่อมานะครับผมจะเป็น skin กระเป๋านะครับผม skin กระเป๋าตัวนี้ก็มี skin อยู่ประมาณ สองถึงสาม skin นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ย ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น skin ตัวใหม่นะครับซึ่งเราก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเข้ามาวันไหนนะครับและไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเข้ามาในกิจกรรมอะไรนะครับและไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีวิธีการได้รับตัวนี้ยังไงนะครับและเราอาจจะรู้ได้แน่นอนว่ามันอาจจะได้รับฟรีหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ได้รับฟรีนะครับผมทางนี้ทางนั้นก็รอติดตามอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับผมนะแต่ว่าเท่าที่หามาให้ดูก็มีอยู่สองตัวนะครับผมทั้ง skin กระเป๋าที่เป็นนกยูงนะครับแล้วก็มี skin กระเป๋าที่เป็นปีกดำนะครับผมแล้วก็มีลายหัวกะโหลกอยู่ตรงกลางนะครับก็จะเป็น skin ประมาณนี้นะครับออกแนวแบบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงนะครับผมนะก็ ส่วนตัวผมว่าก็ก็ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเออแล้วก็อัปเดตต่อมานะครับผมจะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมที่จะมาในเดือนตุลาคมนะครับผมนี่ก็คือรูปร่างลักษณะหน้าตาของสิทธิ์ขั้นนะครับผมที่เป็นขั้นสูงนะแล้วก็แฟชั่นของชุด นะครับผมที่อยู่ในสิทธิ์ขั้นสูงเดือน ตุลาคมนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับผมเป็นเดือนของมังกรนะครับแล้วก็เดือนตุลาพฤศจิกานะครับผมเดือนพฤศจิกาจะเป็นของไพ่นะครับผมหรือว่าโป๊กเกอร์นะ ก็เป็นซีซั่นของไพ่นะครับนะซีซั่นอ่าซีซั่นตุลาเนี่ยจะเป็นอ่าไอเจ้าตัวมังกรตัวนี้นะครับเป็นแฟชั่นนะ ผมไม่ได้เอาซีซั่นสูงของเดือนตุลามาให้ดูนะครับแต่ว่าเอาเป็นแฟชั่นหลักๆของเดือนตุลามาให้ดูที่อยู่ในซีซั่นสูงนั่นเองนะครับส่วนใครอยากให้ผมรีวิวซีซั่นสูงก็คอมเมนต์ไว้นะใต้คลิปนี้นะครับเอาละต่อมานะครับผมก็จะมาพูดถึงหัวข้อตู้โกรอยัลกันบ้างนะครับซึ่งไอ้ตู้โกรอยัลตัวนี้นะครับผมเหลือเวลาอีกประมาณห้าวันเท่านั้นนะครับผมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับและมีการออกมายืนยันแล้วนะครับผมว่าบางเซิร์ฟเวอร์นะครับผมนะอันนี้เนี่ยที่เซิร์ฟบราซิลนะครับย้ำนะครับว่าแฟชั่นชุดนี้นะครับผมเป็นตู้โกรอยัลที่ประเทศบราซิลนั่นเองนะครับ นี่เลยนะอันนี้เนี่ยอยู่ที่บราซิลนะครับและนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับผมชุดนี้อยู่ที่บราซิลแล้วใช่ไหมมีอีกหนึ่งชุดนะครับผมนะซึ่งชุดนี้นะครับผมจะอยู่ในประเทศอินโดนีเซียนะครับซึ่ง มีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันว่าแฟชั่นชุดนี้นะครับผมจะเป็นแฟชั่นตู้โกรอยัลที่เซิร์ฟไทยด้วย นะครับผมนะทุกคนครับก็จะเป็นชุดประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับตู้โกรอยัลนะ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่ามีอยู่สองชุดนะครับผมที่เข้ามาในตู้โกรอยัลนะซึ่งแต่ละทวีปแต่ละโซนนะครับมันไม่เหมือนกันนะครับผมผมต้องบอกตรงนี้เลยนะฮะชุดที่ชุดสีดำๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนต้นนะครับผมอาจจะ มาที่เซิร์ฟอินโดหรือไม่ก็ชุดเมื่อกี้นี้อาจจะไปอยู่ที่บราซิลแล้วก็ชุดนี้อาจจะมาที่อินโดก็รอติดตามรับชมกันและก็อัปเดตต่อมานะครับผมจะเป็นในส่วนของด้านโทเค็น เอฟ เอฟ นะครับผมซึ่งจะเป็นชุดนี้นะครับผมที่อยู่ในบราซิล ย้ำนะครับว่าชุดนี้อยู่ที่บราซิลนะครับผมส่วนเซิร์ฟไทยก็ยังไม่มีการยืนยันเท่าไหร่นะครับเกี่ยวกับเซิร์ฟไทยนะว่าชุดนี้จะเข้ามาที่โทเค็น เอฟ เอฟ ของเซิร์ฟไทยนะครับแต่ว่าที่บราซิลนะครับยืนยันแล้วว่าชุดนี้มาแน่นอนในโทเค็น เอฟ เอฟ ครับผมเอาเราต่อมานะครับผมก็จะเป็นแฟชั่นสิทธิ์ขั้นสูงนะฮะ ในเดือนพฤศจิกานะครับผมพฤศจิกายนนั่นเอง ก็จะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงโป๊กเกอร์นะครับหรือว่า Straight Flush หรือว่า Royal Straight หรือว่าเกี่ยวกับไพ่นี่แหละนะครับผมก็จะเป็นแฟชั่นประมาณนี้นะครับนี่คือแฟชั่นสิทธิ์ขั้นสูงในเดือนพฤศจิกายนนะครับเกี่ยวกับไพ่ ก็จะมาเป็น King และก็ Queen นั่นเองนะครับ นี่เลยนะฮะ King แล้วก็ Queen นะครับ King โพดำ Queen โพแดงนะฮะ ต่อไป นะครับผมอัปเดตเล็กๆน้อยๆที่เซิร์ฟเวอร์เวียดนามนะครับก็จะเป็นแฟชั่น Lucky ของ Evolution นะครับซึ่งอันนี้เนี่ย ดีมากๆนะครับผมอยากให้เซิร์ฟไทยทำแบบนี้เหมือนกันนะก็คือมันเป็นตู้สุ่มอย่างนี้ใช่ไหมเราก็แค่เสียเพชรสุ่มไปอะถ้าดวงซวยก็ได้โทเค็นเอาไปแลกถ้าดวงดีก็ได้แฟชั่น Evo ไปเลยอะเนี่ย คือแบบ เซิร์ฟไทยขอให้เข้ามาทีเถอะนะฮะแล้วก็อัปเดตต่อมานะครับผมจะเป็น skin กระเป๋าตัวนี้นะฮะเป็น skin ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่เข้ามาในโปรโมชั่นเติมเพชรเพียงแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่อยากจะสัมผัสกระเป๋าตัวนี้นะครับซึ่งเป็นกระเป๋า Sinister Legend นะครับเป็นกระเป๋าตำนานหรือว่าเป็นกระเป๋า Legendary นะครับผมเป็นสีแดงด้วยนะครับเลเวลหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเลเวลสองเลเวลสามก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเลเวลสามเนี่ยจะพิเศษหน่อยก็คือหางมันจะขยับแล้วปีกมันจะขยับและนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับเอฟเฟกต์นี้นะครับผมจะทำงานก็ต่อเมื่อเรากระโดดนะครับผมถ้าเกิดว่าเรากระโดดเนี่ยกระโดดแบบต่อเนื่องนะครับผมปีกมันก็จะมีความขยับได้นะครับโอ้โห สุดยอดจริงๆฮะ โอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอัปเดตทั้งหมดในคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอัปเดตตัวไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกผมได้ใต้คลิปนี้นะครับเอาไว้เรามาเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนพี่น้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ